สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับนุชอีกแล้วนะคะ วันนี้นุชจะปาสพาทุกคนไปดูนะคะ น้ำท่วมนะคะ ปกติทุ่งแถวนี้จะเป็นทุ่งนานะคะ ดูวิวสวยๆจากเมืองแสนหวีนะคะ แต่ว่าสำหรับคนเจ้าของที่นาแล้วนะคะ ก็ต้องเป็นห่วงนะคะ เพราะว่าน้ำท่วมหลายวันนะคะ นี้จะเป็นที่นองหนองบัวนะคะ ก็จะเป็นบึงดองดอกบัว นี้จะเป็นสีขาวนะคะ ดอกบัวนี้คู่กับเมืองแสนหวีนะคะ ก็จะมีที่จุดชมวิวนะคะ สามารถชมวิวเมืองแสนหวีได้นะคะ ภูเขาล้อมรอบนะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็นหน้าฝนนะคะ ต้นไม้ก็จะเขียวแบบนี้นะคะ นี่จะเป็นถนนใหญ่นะคะ ถนนเส้นหลักนะคะ เขาจะเรียกว่า ถนนเส้นหลักที่จะไปที่ประเทศจีนนะคะ ที่เห็นสีขาวๆอยู่เป็นน้ำท่วมนะคะ วันนี้นุชเอาสามล้อมาส่งเพื่อนนะคะ ไปดูพระราชวังเสร็จแล้วก็มาชมวิวกันตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่าวันนี้ฝนตกตั้งหลายวันนะคะ วันนี้แดดออกนะคะ อ่าก็ แต่ตรงนี้จะเป็นน้ำท่วมหมดเลยนะคะ เพราะว่าอ่าครั้งที่อ่าหลายปีที่ผ่านมานะคะ เมื่อก่อนนะคะ ต้องบอกเลยว่าถนนจะอยู่ข้างล่างนะคะ ถนนจะไม่สูงประมาณนี้นะคะ อ่าแล้วก็น้ำท่วมก็จะสัญจรไปมาไม่ได้นะคะ แล้วก็รัฐบาลก็เลยยกอ่ายกถนนขึ้นสูงกว่านะคะ ขึ้นสูงปุ๊บนะคะ น้ำก็ท่วมเลยนะคะ ท่วมอ่านาแถวๆนี้นะคะ อ่าทุ่งนาแถวนี้นะคะ ส่วนมากที่ทำแล้วจะได้เก็บเกี่ยวแล้วก็จะคืนทุนได้นะคะ จะเป็นหน้าหนาวนะคะ เพราะว่าหน้าหนาวเขาก็จะทำนากันนะคะ อันนี้น้ำท่วมนะคะ น้ำท่วมเยอะมากเลยนะคะ ดูไปเห็นไหมคะ เถียงนาเล็กๆ มีแค่อ่าเถียงข้างบนนะคะ ข้างล่างคือจมหมดแล้วนะคะ แล้วจะมีที่ระบายน้ำประมาณสามหรือว่าสองที่นะคะ ระบายออกไปนะคะ น้ำจะท่วมทั้งอ่าฝั่งทั้งบนกับฝั่งข้างล่างนะคะ ก็จะท่วมกันนะคะ อ่าก็จะมีพี่ๆน้องๆนะคะ อ่าไปนั่ง นั่งรถไปนะคะ ไปหลายๆที่นะคะ ก็บรรยากาศเมืองแสนหวีก็จะประมาณนี้นะคะ ภูเขาจะล้อมรอบทั้งหมดเลยนะคะ แสนหวีถึงว่าจะเป็นเมืองเล็กๆนะคะ แต่ว่าผู้คนจะอยู่ไปแถวๆอ่าบนดอยนะคะ แถวๆภูเขานะคะ ก็จะมีคนไปเรื่อยๆนะคะ จะไม่ใช่จังหวัดที่รวมตัวกันนะคะ เพราะว่าวันนี้นุชพาทุกคนมาดูน้ำท่วมเสร็จนะคะ วันนี้เราก็มาซื้อขนมครกนะคะ ขนมครกอันนี้จะมีรสชาติเกลือชูรสนะคะ จะไม่ใช่รสชาติหวานหอมกะทินะคะ เขาก็จะมีน้ำจิ้มที่มันเป็นน้ำมะขามนะคะ ร้านนี้ถือว่าเป็นร้านดังเลยนะคะ แต่ว่าเรื่องความสะอาดนะคะ นุชก็คิดว่าน่าจะสะอาดอยู่นะคะ เพราะว่าถ้าเป็นคนพม่าทำน่าจะไม่ได้สะอาดแบบนี้นะคะ อันนี้เขาก็จะทำขนมครกเสร็จนะคะ แล้วก็เขาจะควักเอาไปทอดในน้ำมันอีกรอบนึงนะคะ ข้างนอกก็จะกรอบนะคะ ข้างในจะนุ่มนะคะ ขนมครกเขานะคะในแสนหวีนะคะ ก็ถือว่าอร่อยที่สุดแล้วนะคะ ราคาก็ย่อมเยานะคะ หนึ่งพัน จัดจะได้แปดชิ้นนะคะ หนึ่งพัน จัดแปดชิ้นนะคะ ถ้าตอนนี้นะคะ หนึ่งพัน จัดก็อืมสิบบาทเองนะคะ วันนี้นุชซื้อไปนุชซื้อไปสี่ถุงนะคะ อ่า ถุงหนึ่ง สองพัน จัดนะคะ จะซื้อไปฝากเพื่อนนะคะ แล้วก็อีก อ่า อีก หนึ่งพัน จัดนะคะ อีก สองพัน จัดนะคะ เราก็ซื้อมาฝากคนที่บ้านนะคะ หนึ่งพัน จัดสองถุงนะคะ สำหรับเพื่อนนุชคือถุงเดียวนะคะ อ่า อันนั้นนะคะ เขาจะผสมไว้นะคะ ส่วนมากเขาจะใส่ อ่า ผงถั่วเหลืองนะคะ ผงถั่วเหลือง แล้วก็จะมี อ่า แป้งข้าวเจ้านะคะ แล้วก็จะมีไข่ อ่า ไข่ แล้วก็จะมี อ่า เขาเรียกว่า อ่า นุช นุชไม่แน่ใจนะคะ ที่สีเขียวๆนะคะ เขาจะใส่ใน ใส่ในผัดไทยนะคะ นุชจำไม่ได้แล้วนะคะ เขาจะใส่ในผัดไทยนะคะ เป็นใบแบบนั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการที่ลงไปทอดนะคะ ไอเดียที่แบบว่าไม่ต้องรอขนมครกสุกจากเตานะคะ เวลาเราควับ อ่า เราคว่ำกันได้แล้วนะคะ อ่า เราก็เอาไปทอดในน้ำมันเลยนะคะ ที่นี่จะได้หลายอย่างนะคะ จะได้ อ่า ข้าวฟืนด้วยนะคะ ข้าวฟืนแล้วก็จะมี อ่า ลอดช่องนะคะ ลอดช่องที่นี่ อ่า เขาจะนิยมทานลอดช่องใส่กับ ใส่กับ อ่า เฉาก๊วยนะคะ แล้วจะไม่ได้ใส่นมสดนะคะ จะใส่น้ำอ้อยนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ แล้วก็จะมี อ่า จะมีแป้งทอดนะคะ เขาแป้งสาลีนะคะ แป้งสาลีเขาจะผสม แล้วก็น้ำตาล แล้วก็มีไข่นะคะ น่าจะส่วนผสมไม่มีไม่เยอะนะคะ ก็อันนี้นะคะ แล้วก็เอาไปทอดใน เอาไปทอดใน อ่า ในหม้อนะคะ ทำให้มันเป็นแผ่นๆนะคะ นี่นะคะ อ่า นี่จะเป็นที่เขามาพักไว้ข้างล่างแล้วนะคะ จะไม่ค่อยร้อนมากเท่าไหร่นะคะ พี่เขาก็จะตักให้นุชเลยนะคะ เขาจะใส่น้ำจิ้มนะคะ เพราะว่านุชแบ่งเป็นสามถุงนะคะ ถุงหนึ่ง สองพัน จาน แล้วก็อีกสองถุงคือถุงละ หนึ่งพัน จานนะคะ เขาก็จะใส่น้ำจิ้มให้สามถุงแบบนี้นะคะ แล้วก็จะถึงขั้นตอนที่เขาตักให้แล้วนะคะ เพราะว่าพี่เขาทำคนเดียวนะคะ ขายอยู่ที่ในบ้านนะคะ ไม่ได้ออกไปข้างนอกนะคะ แล้วก็ไม่มีหน้าร้านด้วยนะคะ อ่า ขายในบ้านจริงๆนะคะ ขายในรั้วบ้านเลยนะคะ คนที่รู้ก็จะมาซื้อนะคะ ส่วนนุชก็เคยมาแล้วนะคะ ตอนที่เขาเปิดร้านข้างนอกนะคะ แล้วก็ตามมาที่บ้านเลยนะคะ เพราะว่าพี่เขาขายคนเดียวนะคะ เขาก็ต้องไปทำหลายๆอย่าง นี่ก็จะใส่สำหรับ หนึ่งพัน จาร์ดนะคะ ก็จะมี อุ๊ย นุชคิดว่าใส่แปดนะคะ ตอนนี้เพราะว่าทุกอย่างนะคะ ขอค่าของชีพที่นี่คือแพงขึ้นปี๊ดเลยนะคะ ตั้งแต่ว่าเงิน เงินสอง สองหมื่นจาร์ดออกนะคะ ที่รัฐบาลทำเงินแบงก์สองหมื่นออกนะคะ ทุกอย่างขึ้นหมดเลยนะคะ แต่ก่อนที่นุชมาซื้อได้แปดชิ้นนะคะ วันนี้ได้แค่เจ็ดชิ้นนะคะ เพราะทุกอย่างมันแพงจริงๆ น้ำมันที่นี่นะคะ ที่มันเป็นสิบ ในประมาณ สิบแปด ลิตรนะคะ สิบแปด ลิตรคือ หนึ่งแสนกว่านะคะ อันนี้นะคะที่นุชบอกว่าแป้งสาลีนะคะ เขาจะทำเป็นขนมทอดเป็นชิ้นๆนะคะ เฉาก๊วยนะคะ เฉาก๊วยลอดช่องนะคะ แล้วก็จะมีข้าวฟืนนะคะ อ้าว วันนี้นุชไม่ได้ทานข้าวฟืนนะคะ ก็ซื้อแค่ขนมครกนะคะ อ่า ขนมครกแล้วก็ อ่า ขนมทอดนะคะ ก็ทั้งหมดจะ ห้าพัน จาร์ดนะคะ ห้าพัน จาร์ดก็พี่เขาก็ต้องทอน ห้าพัน จาร์ดนะคะ อันนี้จะเป็นแบงค์ หนึ่งพัน จาร์ดนะคะ